สวัสดีครับนักเรียน ครูชื่อวชิระศรีคุ้มนะครับ วันนี้นะครับครูจะชวนนักเรียนนะครับเรียนรู้สิ่งต่างๆ รอบๆตัว แต่ก่อนอื่นที่จะไปเรียนรู้กันนะครับ อยากให้นักเรียนลองสังเกตภาพนี้ครับ
จากภาพนี้นะครับนักเรียนเห็นอะไรบ้างอยู่ในภาพครับ และคิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับ ครูให้นักเรียนนะครับระดมความคิดนะครับ แล้วเดี๋ยวครูกลับมาฟังคำตอบนะครับ
ใช่แล้วล่ะครับ ในภาพนะครับมีสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิดเลยใช่ไหมครับ
เราจะเห็นได้ว่านะครับภาพนี้นะครับเป็นภาพของแนวปะการังในธรรมชาตินะครับที่มีความสวยงามนะครับ เป็นที่อยู่อาศัยและแหล่งอาหารของสัตว์น้ำหลายชนิดนะครับ ซึ่งหากแนวปะการังนี้นะครับถูกทำลายนะครับ ก็จะส่งผลต่อสัตว์น้ำขนาดเล็กนะครับก็จะมีจำนวนลดลงนะครับ ปลาที่กินสัตว์น้ำขนาดเล็กก็จะขาดแคลนอาหารนะครับ และมีจำนวนลดลงด้วยนะครับ ซึ่งท้ายที่สุดนะครับก็จะมีผลต่อชาวประมงนะครับ ที่จะสามารถจับสัตว์น้ำได้น้อยลงนะครับ แนวปะการังนะครับจึงเป็นตัวอย่างนะครับของสภาพแวดล้อมนะครับที่ประกอบด้วยสิ่งมีชีวิตนะครับ เช่น สัตว์น้ำและสาหร่ายชนิดต่างๆนะครับ รวมทั้งสิ่งไม่มีชีวิตนะครับ เช่น น้ำทราย หิน และแสงครับ
นักเรียนครับ แล้วนักเรียนสงสัยไหมครับว่านอกจากแนวปะการังแล้วเนี่ยพื้นที่บริเวณอื่นของโลกเนี่ยมีสภาพแวดล้อมที่เหมือนหรือว่าแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรครับ ใช่แล้วครับนักเรียน นอกจากแนวปะการังนะครับ บริเวณอื่น ๆ ของโลกก็มีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันออกไปครับ เช่น
ทะเล เมือง ป่าไม้ ภูเขา ที่ราบ ที่ลุ่มนะครับ ทะเลทราย ธารน้ำแข็งนะครับ ซึ่งในแต่ละสภาพแวดล้อมนะครับ จะพบสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ร่วมกันนะครับ โดยมีปฏิสัมพันธ์กันในรูปแบบต่างๆ และมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งไม่มีชีวิตนะครับทำให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันนั้นนะครับ
เพื่อให้เข้าใจได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ครูจะให้นักเรียนชมสภาพแวดล้อมตัวอย่างนะครับ ในนาข้าว โดยจะให้ชมวิดีโอนะครับ แล้วให้นักเรียนลองสังเกตสิครับว่า มีสิ่งใดอยู่ในสภาพแวดล้อมนาข้าวบ้างนะครับ แล้วสิ่งต่างๆเหล่านั้นมีความสัมพันธ์กันอย่างไรครับ ใช่เลยครับ จากการสังเกตนะครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่า
ในการปลูกข้าวนะครับ ข้าวต้องการดิน น้ำ อากาศ แสง และธาตุอาหารในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ จึงจะสามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ถ้าดินที่ใช้ในการปลูกข้าวขาดธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโต หรือข้าวได้รับน้ำมากหรือน้อยเกินไป ก็จะเจริญเติบโตได้ไม่ดีและอาจตายได้นะครับ สภาพแวดล้อมนาข้าวนะครับ แสดงให้เห็นถึงปฏิสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตครับ นอกจากนั้นนะครับในนาข้าวนะครับยังมี องค์ประกอบที่มีชีวิตด้วยนะครับ เช่น ข้าวและสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะครับ เช่น นกยาง หนู หอยเชอรี่ ปูนา ตั๊กแตนนะครับ ซึ่งองค์ประกอบทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิตนี้นะครับ ก็จะมีปฏิสัมพันธ์กันครับ
นักเรียนครับ แล้วสภาพแวดล้อมในท้องถิ่นของนักเรียนเนี่ย มีองค์ประกอบอะไรบ้าง และองค์ประกอบต่างๆ เหล่านั้นมีปฏิสัมพันธ์กันอย่างไร เราจะมาหาคำตอบกันในบทเรียนนี้ครับ แต่ก่อนที่เราจะไปหาคำตอบกันนะครับ ครูอยากให้นักเรียนลองทบทวนความรู้ที่ผ่านมานะครับ
โดยทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูกต้องนะครับ โดยข้อที่1นะครับ สิ่งมีชีวิตแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะครับ คือกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์ ข้อที่2นะครับ สิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตในบริเวณเดียวกันมีความสัมพันธ์กัน และข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่3 สิ่งมีชีวิตมีการปรับตัวด้านโครงสร้าง และลักษณะให้เหมาะสมกับแหล่งที่อยู่ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ
เยี่ยมมากครับ เดี๋ยวเราลองไปดูเฉลยกันนะครับ
ข้อแรกนะครับ สิ่งมีชีวิตแบ่งออกเป็น2กลุ่ม คือกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์ ข้อนี้ ผิดนะครับ เพราะนอกจากกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์แล้วนะครับ ยังมีกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและไม่ใช่สัตว์นะครับ เช่นแบคทีเรียนะครับ ข้อที่2นะครับ สิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตนะครับ ในบริเวณเดียวกันมีความสัมพันธ์กัน ข้อนี้ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ ข้อนี้ถูกต้องครับ และข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่3สิ่งมีชีวิตมีการปรับตัวด้านโครงสร้างและลักษณะให้เหมาะสมกับแหล่งที่อยู่ ข้อนี้ ถูกต้องเลยครับ
ครับนักเรียนต่อไปนะครับเรามาหาคำตอบกันว่า สภาพแวดล้อมนะครับในท้องถิ่นของนักเรียนเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้าง และองค์ประกอบเหล่านั้นนะครับมีปฏิสัมพันธ์กันอย่างไร
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราไปสำรวจกันเลยครับแต่ก่อนที่เราจะไปสำรวจนะครับ เรามาเตรียมความพร้อมกันโดยครูมีแนวทางในการเตรียมตัวในการสำรวจดังต่อไปนี้ครับ1นะครับเลือกบริเวณที่จะสำรวจในท้องถิ่นหรือบริเวณโรงเรียนนะครับ เช่น บริเวณสระน้ำ สวนธรรมชาตินะครับ สวนหย่อมหลังอาคารเรียน ข้อที่2นะครับกำหนดขอบเขตของบริเวณที่สำรวจนะครับ ข้อที่3นะครับสังเกตและบันทึกสภาพแวดล้อมทางกายภาพของบริเวณที่สำรวจนะครับ เช่น ลักษณะภูมิศาสตร์ ลักษณะดิน ลักษณะน้ำ สภาพอากาศ สิ่งปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อม จากนั้นนะครับวาดแผนผังของบริเวณที่จะศึกษานะครับ โดยระบุ มาตราส่วนรายละเอียดของบริเวณโดยรอบ และระบุทิศให้ถูกต้องนะครับ ข้อที่4นะครับเก็บรวบรวมข้อมูลของสภาพแวดล้อมในบริเวณที่สำรวจนะครับ ข้อที่5นะครับเก็บรวบรวมข้อมูลของสิ่งมีชีวิตในบริเวณที่สำรวจนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ข้อมูลทั่วไปของสิ่งมีชีวิต และการตอบสนองสิ่งเร้าของสิ่งมีชีวิตในบริเวณที่เราสำรวจครับ ข้อที่6นะครับ วิเคราะห์ข้อมูลจากการสำรวจและอภิปรายความสัมพันธ์นะครับระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิต และสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตในบริเวณที่เราสำรวจ ข้อสุดท้ายนะครับข้อที่ 7 สืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับปฏิสัมพันธ์นะครับของสิ่งต่างๆ ที่เราสำรวจพบครับ นอกจากนี้นะครับเพื่อให้นักเรียนนะครับสามารถสำรวจได้อย่างสมบูรณ์นะครับ คุณครูมีตัวอย่างของการสำรวจระบบนิเวศบกนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิดีโอกันเลยครับ
ตอนสิ่งแวดล้อมบนบกในท้องถิ่นเป็นอย่างไร วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม การศึกษาสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นทำได้โดย สำรวจพื้นที่ในท้องถิ่น เลือกบริเวณและกำหนดขอบเขตบริเวณที่ศึกษา บันทึกเวลาที่เริ่มทำการสำรวจ สังเกตและบันทึกสภาพแวดล้อมทั่วไปของบริเวณที่สำรวจ เช่น ต้นไม้ สิ่งปลูกสร้าง ร่มเงา ฝุ่นละออง ควัน อุณหภูมิของอากาศ ลักษณะเนื้อดิน สีของดิน เป็นต้น วัดอุณหภูมิที่ผิวดิน โดยเสียบไม้ปลายแหลมแทงดินนำลงไป ก่อนที่จะเสียบเทอร์โมมิเตอร์ลงไปในดิน เพื่อป้องกันไม่ให้เทอร์โมมิเตอร์แตกหัก เสียบเทอร์โมมิเตอร์ลงในดินลึกประมาณ 5 เซนติเมตร บันทึกอุณหภูมิที่อ่านได้ วัด pH ของดิน โดยใช้พลั่วมือตักดินจากระดับผิวดิน ใส่บีกเกอร์ขนาด 250 ลูกบาศก์เซนติเมตร ประมาณ 1/4 ของบีกเกอร์ หรือประมาณ 50 กรัม เติมน้ำกลั่นจนได้ปริมาตร 150 ลูกบาศก์เซนติเมตร ใช้แท่งแก้วคนให้เข้ากัน ตั้งทิ้งไว้ให้ดินตกตะกอน จากนั้นใช้แท่งแก้วจุ่มส่วนที่เป็นของเหลวด้านบนมาแตะลงบนกระดาษ Universal Indicator ที่วางอยู่บนกระจกนาฬิกา เทียบสีกับสีมาตรฐานแล้วบันทึกค่า pH ที่อ่านได้ ศึกษาชนิดของสิ่งมีชีวิตที่พบและรายละเอียดของสิ่งมีชีวิตในบริเวณที่สำรวจ โดยสังเกตชนิดที่พบ ลักษณะ จำนวน แหล่งที่พบ พฤติกรรมในการดำรงชีวิต
เป็นอย่างไรบ้างครับ คราวนี้นะครับหากนักเรียนนะครับสนใจที่จะสำรวจนะครับระบบนิเวศน้ำนะครับคุณครูก็มีตัวอย่างนะครับเดี๋ยวเราลองไปชมวิดีโอกันเลยครับ
ตอน สิ่งแวดล้อมในน้ำในท้องถิ่นเป็นอย่างไร วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม สำรวจแหล่งน้ำ เลือกบริเวณและกำหนดขอบเขตบริเวณที่ศึกษา บันทึกเวลาที่เริ่มทำการสำรวจ สังเกตและบันทึกสภาพแวดล้อมทั่วไปของแหล่งน้ำ เช่น ขนาดของแหล่งน้ำ บริเวณรอบๆแหล่งน้ำ สีของแหล่งน้ำ กลิ่นของน้ำ ความขุ่นของแหล่งน้ำ เป็นต้น วัดอุณหภูมิที่ผิวน้ำ โดยจุ่มเทอร์โมมิเตอร์ลงไปในน้ำลึกประมาณ 5 เซนติเมตร บันทึกอุณหภูมิที่อ่านได้ วัด pH ของน้ำที่ผิวน้ำ โดยใช้บีกเกอร์ขนาด 250 ลูกบาศก์เซนติเมตร ตักน้ำ 200 ลูกบาศก์เซนติเมตร จากบริเวณผิวน้ำ ใช้แท่งแก้วคนจุ่มน้ำมาแตะบนกระดาษ Universal Indicator ที่วางอยู่บนกระจกนาฬิกา เทียบสีกับสีมาตรฐาน แล้วบันทึกค่า pH ที่อ่านได้ การวัดความโปร่งใสของแหล่งน้ำโดยใช้เซคิดิส ทำเครื่องหมายบนเส้นเชือกของเซคิดิส โดยใช้เทปสีดำพันรอบเส้นเชือกเป็นระยะระยะทุกๆ 5 เซนติเมตร เริ่มจากตัวแผ่นเซคิดิส หย่อนเซคิดิสลงในแหล่งน้ำจนถึงระยะที่เริ่มมองไม่เห็นแผ่นเซคิดิส แล้วบันทึกค่าความลึกของระดับน้ำจากเครื่องหมายที่ทำไว้บนเชือก จากนั้นหย่อนเซคิดิสลงในน้ำลึกอีกเล็กน้อย ดึงเซคิดิสขึ้นช้าๆ จนเริ่มมองเห็นเซคิดิสอีกครั้ง แล้วบันทึกค่าความลึกของระดับน้ำจากเครื่องหมายที่ทำไว้บนเส้นเชือก ศึกษารายละเอียดของสิ่งมีชีวิตในบริเวณแหล่งน้ำที่สำรวจ โดยสังเกตชนิดที่พบ ลักษณะ จำนวน แหล่งที่พบ พฤติกรรมในการดำรงชีวิต เก็บตัวอย่างใส่ในขวดน้ำมาศึกษารายละเอียดโดยใช้กล้องจุลทรรศน์
ครับแต่ก่อนที่จะไปสำรวจนะครับคุณครูอยากฝากข้อควรระวังไว้ดังต่อไปนี้ครับ
เรียนนะครับคำนึงถึงความปลอดภัยในการสำรวจนะครับเช่นอุบัติเหตุนะครับที่อาจจะเกิดจากการพลัดตกลงไปในแหล่งน้ำนะครับ การเก็บข้อมูลของสัตว์ที่เป็นอันตรายนะครับควรใช้วิธีการถ่ายภาพหรือว่าการวาดภาพนะครับแทนการสัมผัสโดยตรงนะครับ และต้องคำนึงถึงผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนะครับในขณะที่เราสำรวจด้วยนะครับ
ครับนักเรียนถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราสำรวจสภาพแวดล้อมรอบๆตัวเรากันดีกว่าครับ ไปเลยครับ เป็นอย่างไรบ้างครับนักเรียนข้อมูลสภาพแวดล้อมที่นักเรียนสำรวจได้นะครับคงน่าสนใจมากเลยนะครับแต่ก่อนอื่นที่คุณครูจะไปสรุปนะครับข้อมูลเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่นักเรียนสำรวจได้นะครับคุณครูอยากให้นักเรียนลองไปชมนะครับข้อมูลสภาพแวดล้อมที่ครูสำรวจได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
จากผลการสำรวจนะครับทั้งของคุณครูนะครับและของนักเรียนนะครับจะเห็นได้ว่านะครับ ในสภาพแวดล้อมแต่ละบริเวณนะครับ เช่นสนามหญ้าสระน้ำจะพบชนิดและปริมาณของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตแตกต่างกันไปนะครับสิ่งมีชีวิตที่เราพบนะครับเช่นสัตว์พืชจุลินทรีย์นะครับนั้นเราจับเป็นองค์ประกอบที่มีชีวิตครับ และสิ่งไม่มีชีวิตนะครับเช่นแสงอากาศดินจัดเป็นองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตครับ โดยองค์ประกอบที่มีชีวิตนะครับและไม่มีชีวิตจะมีปฏิสัมพันธ์กันนะครับ เช่น สิ่งมีชีวิตนะครับก็ต้องการน้ำนะครับเพื่อใช้ในกิจกรรมต่างๆของร่างกายนะครับ สิ่งมีชีวิตก็ใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจนะครับ พืชและสิ่งมีชีวิตบางชนิดนะครับใช้ดินเป็นที่อยู่และแหล่งธาตุอาหาร ถ้าองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตนะครับมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็จะส่งผลทำให้องค์ประกอบที่มีชีวิตนะครับต้องปรับตัวเพื่อให้สามารถดำรงชีวิตและอยู่รอดในสภาพแวดล้อมนั้นๆนะครับ
ครับเพื่อให้นักเรียนเข้าใจปฏิสัมพันธ์ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในระบบนิเวศนะครับ คุณครูมีวิดีโอตัวอย่างนะครับให้นักเรียนชมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปชมวิดีโอตัวอย่างเลยครับ
ในบริเวณหนึ่งจะพบสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิดที่แตกต่างกัน เช่น พืช สัตว์ เห็ดรา แบคทีเรีย สิ่งมีชีวิตเดียวกันที่อาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่เดียวกัน ในช่วงเวลาหนึ่ง เรียกว่า ประชากร ในบริเวณที่เห็นนี้มีประชากรหญ้า ประชากรต้อยติ่ง ประชากรกระต่าย และประชากรนก ประชากรของสิ่งมีชีวิตหลาย ๆ ชนิดที่อาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่เดียวกัน และมีความสัมพันธ์กัน เรียกว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิต บริเวณที่สิ่งมีชีวิตเหล่านี้อาศัยอยู่ เรียกว่าแหล่งที่อยู่ เช่นสระน้ำ สนามหญ้า ขอนไม้ ในแต่ละแหล่งที่อยู่ซึ่งมีสภาพแวดล้อมแตกต่างกัน จะพบสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกัน เราเรียกระบบที่มีสิ่งมีชีวิตต่างๆ อาศัยในแหล่งที่อยู่เดียวกัน ที่มีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน และมีสัมพันธ์กับสภาพแวดล้อมว่า ระบบนิเวศ ในท้องถิ่นของเราอาจจะมีระบบนิเวศที่มีขนาดเล็ก เช่น ระบบนิเวศต้นไม้ ระบบนิเวศสวนผัก ระบบนิเวศขอนไม้ จนถึงระบบนิเวศขนาดใหญ่ เช่น ระบบนิเวศทะเล ระบบนิเวศป่าไม้ ขนาดของระบบนิเวศสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ขึ้นอยู่กับการกำหนดขอบเขตระบบนิเวศของผู้ศึกษา
นักเรียนคงเข้าใจมากขึ้นแล้วนะครับเราลองมาตรวจสอบความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าจากภาพนี้นะครับ มีสิ่งมีชีวิตกี่ชนิดนะครับและแต่ละชนิดมีจำนวนประชากรเท่าใดครับ ในระบบนิเวศนี้นะครับนักเรียนจะพบสิ่งมีชีวิตทั้งหมด 5 ชนิดครับได้แก่ต้นหญ้าต้นต้อยติ่งนะครับมดนกและกระต่ายครับ โดยต้นหญ้านะครับมีประชากรทั้งหมด8ต้นนะครับต้อยติ่งมีประชากรทั้งหมด3ต้น มดมีประชากรทั้งหมด5ตัวนะครับและนกมีประชากรทั้งหมด2ตัวและกระต่ายนะครับมีประชากรทั้งหมด3ตัวนั่นเองครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับนักเรียนคงได้เรียนรู้แล้วว่านะครับระบบนิเวศนะครับประกอบไปด้วยองค์ประกอบที่มีชีวิต และองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิต ซึ่งองค์ประกอบทั้งสองนี้นะครับมีปฏิสัมพันธ์กันนะครับในระบบนิเวศแต่ละระบบนิเวศนะครับก็จะมี องค์ประกอบนะครับทั้งสองส่วนนี้เนี่ยแตกต่างกันไปสำหรับบทเรียนนี้นะครับมีเพียงเท่านี้นะครับแต่ก่อนจะจากกันนะครับคุณครูอยากฝากไว้ว่า จงอย่าหยุดตั้งคำถามนะครับเพราะว่าการเรียนรู้เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา สวัสดีครับ